5 4 3 2 1 สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ
Liu Channel หลังจากที่จบชิงช้าสวรรค์ก็เหงาเหงาอะเนาะ
ลิว Channel หลังเงาเงาเพราะว่าไม่ได้โดนสาป
ไม่ได้โดนสาป
ทุกคน
รถ ช่วงนี้รถทัวร์มาช่องเราเยอะ
รถ เลี้ยวรถเข้ามาแล้วก็เลี้ยวรถออกไปแล้วตอนนี้ก็ไม่จริงๆ
ใช่ใช่
พวกเราไม่ได้อะไรเนาะก็
ก็ดูเพราะความสนุก
ดูพวกเราเป็นคนที่ดูเพื่อความสนุกไม่ได้จริงจังไม่ได้ลงลึกคือดูเอาสนุกอะทุกคนถามว่าพวกเราอ่านไหมอ่านแล้วก็ขำดีเนาะ
ใช่
ขำดี
ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมากมายอย่าอินเกินจริง
อย่าอินเกิน ที่ลูกเกดบอกเพราะฉะนั้นเราจะเป็น EP นี้เป็นแบบ Special EP ก็คือเราไม่
Special EP
ล้มเลิกราชาสวรรค์เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า
ชิงช้าสวรรค์ เออปีหน้า
ใช่
แล้วก็หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำกันตอนนี้
ใช่ช่วงนี้เราก็พยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะแบบ ถ้าไหนที่เราสามารถ
จริง
ทำได้และทำให้ทุกคนมีความสุขพวกเราก็อยากจะ
ถูก
จริงเราช่วงเนี้ยเมื่อวานนี้เราไปดูไอ้นี้มา
ทำ
หน้างาน
ใช่คือ
เออ
ประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง
ใช่คือเรามองว่าหน้างานมันสนุกมาก
หน้างานคือพอมันมีดนตรีมันมีแบบกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆคือมันแบบมันดีกว่าดูแบบในทีวีอีกนะบางทีอ่ะ
มันเร้าใจเนาะ จริงแล้วเราก็ดีใจเนาะที่ทุกคนรู้จักช่องเรา
ดีใจ รู้จักช่องเราขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาทักกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถามมาเจอที่ไหนทักได้เลยเนี่ยพี่เคนเนี่ยจากทักได้พี่อาร์ตเนี่ยทักได้เนาะ
EP วันนี้เราจะมา
react
react เพลงที่แบบดังใน TikTok ช่วง
เพลงที่แบบ
ใช่
นี้
คือเปิดตัวมาวันแรกฉันติดเลยฉันติดหูเลย
คือ พี่อะฟังเมื่อวานในรถคือรู้สึกโอเคมาก เออแล้ว
ดนตรีอะไรเอ่ยมันแบบลงตัว่เนาะ
ใช
หนูฟังใน TikTok แต่หนูยังไม่เห็นแบบเพลงเต็ม
อ่า
จริงเดี๋ยววันนี้เราจะมา react MV
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
Stand by หล่อชื่อเพลงก็สุดยอดแล้วปะ
อ่าใช่จากทีมน่าจะเป็น New Country
ไหนเรา Stand by หล่อสิพวกเราอะ เออ
ไม่ได้เลย
โอเคอันนี้เป็นวง New Country ไม่ใช่
New Country เออใช่ชื่อวง New Country
ถ้าสมมติว่าสตอสถ้า คลิปนี้ยอดวิวเราเกิน
เกินเท่าไหร่
10,000
10,000ถึงเอาเลยเหรอ
เราจะหรือ20,000ดี
ไม่ 10,000จะถึงเหรอ
เราจะ อ่ะเราจะมาเต้นท่อนฮุกโชว์
โอ้พี่อาร์ตยากนะ
นี่ไม่เดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ยวซ้อมเลย
เขียนน่าเครียดนะ
นี่
ฉันเป็นได้สเมนเซอร์จ้า
เออเขาเป็นแดนเซอร์เก่าหล่อนก็เป็นแดนเซอร์เก่า
โอ้ยแรงอ่ะ ลืมหมดแล้ว
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกัน
ใช่
เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ของ GMM แกรมมี่โกลด์
เขาแกมนี้เลยนะ
40 ปีอะแล้ว แอมโบร
เอ็มบอ
ติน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 หล่อเนาะ
ตินติน
มันอยู่90 เลย
เนี่ยคนเนี้ยกีตาร์หล่อเออ
กีตาร์น่ารัก นุ
หนูอืม แต่พูดเลยว่านางเอก MV สวยสวยเลยอะน่ารักเนาะ
จมูกแบบ
ฉันชอบ
โดนัทยังไม่รู้เราเมื่อไรอยู่จะมีใจ
เออ
อุ้ย
ไม่มีใครเรามามีเรามา อามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา อามาสิมาลาลา
ร้องเพราะนะร้องเพราะสี่คนเลยอะฟังแค่แบบ
มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา
เนาะ
อามาสิมาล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 า
ดนตรีมันแบบ
เนี่ยลูกทุ่งต้องแบบนี้แหละ เหมือนเพลงของก๊อตเลยอะ
ใช่ก๊อตเป็นโปรดิวเซอร์พี่ก๊อตเป็นโปรดิวเซอร์ มันมีกลิ่นอายของพี่ก็อตจักรพันธ์อยู่เนาะ
อืม
ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็น
กีตาร์น่ารักมากเลยน้องก็น่ารักมาก
แล้วเขาเต้นพร้อมมากนะ
วันไหนที่ยอมเป็น
แต่นี่เลือกเมนได้ละ
ไป standby รอ
เมนใคร
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
เดี๋ยวก่อน ยังไม่แน่ใจ
วันไหนที่ยอมเป็นแฟน
คนเสื้อกากดำ
ใช่ไหม
จะไป
เอ็
เหมือนแจ็คสันหวังเลยอ่ะ
มโบ
จะรอก็จะรอจนเธอ say yes ยอมให้ฉันเป็นคนพิเศษได้ออกเดทแบบว่าฐานะแฟน คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน
คนนี้เหมือนดาราแกรมมี่อ่ะ
คนที่ฉันอยากเดินควงแขนคือเธอคือเธอ
อืม
you know
you know
Hello หวังว่าเธอจะไม่ say no
กีตาร์น่ารัก
ถ้ามีใจก็ให้ say โทรแค่เบอร์โทรฉันก็พร้อมจะ
เหมือนเติร์ดอะ
go คนจีบเธอมากมายเป็นโลหวังว่าฉันจะไม่หลุดโผล่ Let me know ถ้าเธอโอเค Hey
เนี่ยคนเนี้ย ฉันชอบคนนี้ฉันเชียร์คนฉันให้เป็นเมนฉันเป็นเมนคนนี้ไปตามกรีดคนนี้
เป็นฉัน ได้ไหม Hey
โอ้โห
หล่อหล่อเอ็มโบหล่อ
ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง
เขินเลย
love ยิ่ง like
แล้วเขา inner แบบ
นี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
เท่อะ
วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
คือเพลงน่าเต้นมาก
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ
หูยหล่อจัง
วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
เนี่ยเวลาเขาเต้นอ่ะเขามี inner อ่ะคนชื่อเอมโบอ่ะ
You who number one
เออเหมือนแจ็คสันหวัง
หล่อเนาะ
You number one รักใจยังไงมันก็รอตั้งใจจะรอเฝ้ารออย่างแน่นเหนียว
โอ้มีแรปด้วย
only one คนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอจะรอจะรอจะรอ
แรปแบบ แรปแบบไม่ได้แรปแบบนั้นอะคือแรปแบบลูกทุ่งอะ
กลัวคนดีเจอคนไม่ดีแล้วผิดคนดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสนคนดีดีใจดีตรงนี้มีหนึ่งคนคนนั้นคนนั้นคนนั้นมัน like you yeah โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
อุ้ย
ไม่มีใครเรามามีเรามา
ชอบอ่ะ
เอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาลาลาลา ลาลา
eye contact น้องดีมากเลยอ่ะ
ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 า
อ่ะ เขินอ่ะ
จ้า
เขินอะไร
เขินน้องอ่ะ
คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
นี่ลูกเอื้อนคือแบบ
เฮ้เธอจ้าเธอ
มิวสิกวิดีโอดีนะ
ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ
โห หล่ออย่างนี้เลยนะ
You number one You number one.
เออ
อ่า
เพลง Stand By หล่อศิลปินนิวคันที่นุเอมโบตินตินกีตาร์
ตินตินกีตาร์
คำร้องทำนองก็คือพี่ก๊อตจักรพันธ์แล้วก็เรียบเรียงโดย
สุดยอด
เราว่าเราคือแบบ
เป๊ะ
มันมีกลิ่นอายอ่ะ
มันมีกลิ่นอายของก๊อต
เป๊ะ
ทั้งลูกเอื้อนเอยอะไรเอยคือแบบมาหมดเลย
จริง
เรียบเรียงโดยภูเมธาในยุคนึงอ่ะเราเคยเห็นวงผู้หญิงเกิร์ลกรุ๊ปลูกทุ่งวงผู้หญิงแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นวงเกิร์ลกรุ๊ปผู้ชายที่เป็นลูกทุ่ง
ๆอืมอืม แต่
อืม
อืม
ซึ่งก็จะมีอยู่วงหนึ่งที่ ออกมาก่อนหน้านี้
อ่าใช่
อยู่ใน
Tidal Music
อ่า
เครือแกรมมี่
ในเครือแกรมมี่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือรับรู้ได้ถึงความแบบว่าได้ข่าวมาว่าก่อนที่เขาจะเดบิวต์อ่ะเขาซ้อมมาเป็นปีเลยนะ
อ่าใช่ อืม
กว่า คือไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้มันมีมากกว่านี้แต่แบบเหมือนก็แบบด้วยความซ้อมหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีถอดใจกันไปบ้างอันนี้ไม่ชัวร์ข้อมูลนะทุกคน
ว่า ถ้าสมมติว่าให้ติ่งหนึ่งคนเลือกติ่งใคร
เอมโบน่าจะเป็นพี่เราไหมอ่ะน่าจะเป็นพี่หลิวอ่ะ
ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่กันแต่ว่า
เออ พี่เอมโบเรียกพี่ไว้ก่อนละกัน
ยังเด็กๆนะเด็กๆกันอยู่
อ่าเคนว่าไง
ติ่งใคร
ดีแปลกใหม่ดี
ติ่งไม่จะติ่งใคร
อาจจะไม่ได้ต้องวิจารณ์ไม่
ต้อง
วิจารณ์ด้วยวิจารณ์ด้วย
คอมเมนต์ก่อนส
คอมเมินต์
ฉันขอยังไม่ติ่งใครฉันขอดูไปเรื่อยๆชอบก็อตจักรพันธ์
อ่าเขาเอาตัวพ่อ
ได้ได้ชอบคนทำตัวพ่อ
ตัวพ่อเลยเพราะว่ายืนหนึ่งในแก
เออ
เออ
รมมี่จริงๆก็เป็นเจ้าชายและส่วนเพลงนี้ก็ ดีเกินคาด
ถูก
ไม่เคยคิดว่าจะมาทำเป็นแบบนี้ได้อ่ะ
เนาะ
อืม
เออมันดูแล้วแบบว่า ว้าว Amazing
เราไม่ทิ้งความเป็นลูกทุ่งสำหรับฉัน
ไม่ทิ้งเลยแล้วมันเข้ากันได้กับเนี่ยวัยรุ่นกับ
ใช่
เนาะลูกวัยรุ่นเข้าถึงได้
ใดๆอยากเห็นเนี่ยน้องกันกันน่ะเต้นกับนี้กับน้องโฟสองคน
ลองดูเนาะน้องกันกันลองดู
ลองดู cover เพลงนี้แล้วส่งมาให้เรา
หรือว่านักร้องโรงเรียนกาญจนาเนอะกาญจนาก็ได้
เออ
กระจายอนุเคราะห์
น้องเนยเหรอให้น้อง
กาญจนานุเคราะห์ไม่ใช่กาญจนา
ไม่ใช่น้องน้องภู
กันจะนะ
นุเคราะห์น้อง
น้องภู
อ๋อน้องภูให้น้องภูเต้นเออน้องภูเต้นเพลงนี้เนาะ
น้องผู้อาจจะเหมาะกว่าเพราะเป็นผู้ชายพอดี
สำหรับพี่เอาความรู้สึกก่อนพี่ดู
เมนใคร
พี่ฟังเพลงนี้แล้วพี่รู้สึกชอบมากเพลงติดหูมากยิ่ง
อืม อืม
ท่อนฮุกพี่ชอบมากๆเลย
อืม
แล้วก็ชอบลาย
สักหนึ่งท่อนสิสักหนึ่งท่อน
ไม่ได้ยังไม่ได้ซ้อมพยายามซ้อมอยู่เออแล้วก็
วันนี้ไม่ขอเป็นแฟน ได้
ชอบลายเต้นน้องมากคือลายเต้นน้องอะชัดมาก
อืม
คือชัดนะชอบเลยอะ
มันซ้อมนานนะอย่างเงี้ยดูออกเลยอ่ะ
ใช่ใช่คือแบบดูเลยว่าน้องน่าจะตั้งใจมาก แล้วก็ ถ้าติ่งนะพูดเลยว่า
มีใคร
ติ่งน้องกีตาร์
โอเคไม่ชนกันละ
ไม่คือตามน้องมาตั้งแต่ลูกทุ่งไอดอลแล้ว
น้องกีตาร์
คือน้อง
อ้าวเหรอ
คือคนไหน
คือทั้งสี่คนเนี้ยมาจากลูกทุ่งไอดอลทั้งหมด
จริงปะเนี่ย
จริงลองไปดูได้คือน้องกีตาร์คนเนี้ยคือน่ารักมากตอนนั้นมาแข่งลูกทุ่งไอดอลคือตัวเล็กมาก
มั่นใจ เธอน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน ปากใต
ใช่ป่ะคนนี้
ใช่คนคนหลัง
คนหลังสุด
ใช่แล้วพอโตขึ้นมาก็คือมีเสน่ห์มากแล้วน้อง eye contact อะส่งมาคือเราเคลิ้มเลยอะ
อืมน้องมาจากโอ้ยนี่ว้าวมากเพราะว่ามาจากเวทีประกวดมาก่อนหมดเลย
น้องคือสายตา ใช่ใช่มาจากลูกทุ่งไอดอลเลยถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนเลยด้วย
อืม เก่งอ่ะคืออันนี้ภูมิใจกับพี่ก็อตจักรพันธ์เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบว่าผันตัวเนาะเรียกว่าแบบน่าจะแบบผันตัวมาเป็นเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ย
มาเป็นโปรดิ
โปรดิวเซอร์แทนอะไรเงี้ยแล้วยังไม่ทิ้งความเป็นพี่ก๊อตมันฟังแล้วมันนึกถึงจริงๆนะตอนแรกที่ฟังครั้งแรกอ่ะไม่คิดว่าเป็นพี่ก๊อตเป็นคนทำเพราะเรายังไม่รู้ข้อมูลไงแต่แบบเราก็มีความแบบเฮ้ยทำไมเหมือนเพลงพี่ก๊อตจังหวะอะไรเงี้ย
วเซอร์ใช่ อ่าอ่าใช่คือน้องปล่อยเพลงนี้มาวันที่เรา react น่าจะเป็นวันที่สองไม่สองก็สามประมาณเนี้ย
มันสามละ
ยอดวิวน้องอะก็คือจะแตะล้านอยู่แล้วอะ
จะแตะล้านสำหรับเพลงที่วงใหม่นะที่แบบไม่มีคนรู้จักอ่ะ
ใช่ คือเรามันดีมากๆเลย
มันถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วแหละสำหรับโรงเรียนชิงช้าสวรรค์2023
อ่ะ
อืม
คือถ้าโรงเรียนไหนพร้อมอยากเปิดตัวอยากจะแบบเอ้ยหาฐานแฟนคลับ
อืม
เราแบบอยากจะ ให้น้องๆมาร่วมพูดคุยกับเราว่าแบบว่าเอ้ยเตรียมพร้อมเตรียมตัวยังไงในการมาชิงช้าสวรรค์หรือว่าแบบเอ้ยนักร้องจะเป็นใครจะส่งใครมาอะไรเงี้ยคือถ้าใครพร้อมเปิดตัวแบบลองติดต่อหลังไมค์เรามา
ใช่ ช่องเราไม่ได้ดังมากแต่เราอยาก
ไม่ดังมากแต่อยากจะ สนับสนุน
สนับสนุนและอยากจะโปรโมทให้คนรู้จักและร่วมกันเชียร์คือปีที่ผ่านมามันสนุกมาก
ใช่ มันสนุกมาก
มันมีแบบ moment อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น
แล
ด้ราม่าเอ่ย
ว ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่า
กระแสตอบรับที่ดีเอ่ยอะไรอย่างงี้
ฐานแฟนคลับมันก็สำคัญเพราะว่าบางทีอ่ะเราเชียร์แบบอย่างยุพราชเนี้ยเขามีฐานแฟนคลับเยอะ
ถูก
เขาใช้สื่อเขาแชร์เขาเยอะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาได้เปรียบ ในมุมของคนดูนะไม่ใช่มุมกรรมการนะแบบฐานแฟนคลับคนดูก็อย่างเงี้ยก็จะเยอะอะไรเงี้ย
ถูก อย่างไปหน้างานเมื่อคืนเนี่ยคือแบบแฟนคลับเยอะมากคือแบบคือหน้างานมันมันจริงๆอ่ะคือแบบ
มันมากๆ
คืออันไหนที่มันว้าวกระเทยชอบอ่ะก็คือกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
กรีดกันหน้างานอ่ะ
รู้เลยว่างานไหนกระเทยทำ
ใช่
คือมันสุดจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ ไปดูหน้างานบ่
บ่อยๆ
อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่พยายามจะไปถ้าอันไหนจัดใกล้กรุงเทพเราก็
ใช่
จะไป
โอเค
ก็วันนี้ก็ฝากติดตาม Subscribe พวกเราแล้วก็ติดตาม
IG พวกเราเด้อ
IG พวกเรา3คนด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย